นี่ก็จะเป็นคุณสมบัติของผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ คุณสมบัติของผลคูณคาร์ทีเซียนเนี่ยให้น้องดูในหน้า ห้าสิบเก้า ของหนังสือเรียนเลยนะคะ มันมีคุณสมบัติทั้งหมด สี่ ข้อ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยก็จะเป็นหลักการจำคือให้น้องๆเนี่ยค่ะไปจำในส่วนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะว่ามีประโยชน์ในการทำข้อสอบ แต่มันจะมีข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะ ที่ว่าจะต้องมีคำนวณเล็กน้อย ก็คือเหมือนที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่า ให้เอาสมาชิกข้างในเนี่ยมาคูณกันมันก็จะออกมาเป็นจำนวนสมาชิก เหมือนที่ A มีจำนวนสมาชิกทั้งหมดสามตัว B มีสองตัว สามคูณสองก็คือเท่ากับหกก็แสดงว่าสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B เนี่ยจะมีสมาชิกทั้งหมดหกตัว ส่วนนี้จะเป็นส่วนของคำนวณ ส่วนข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ยจะเป็นหลักการจำคือให้น้องเนี่ยค่ะไปจำตรงนี้เพิ่มนิดเดียวนะคะง่ายๆนั่นก็คือคุณสมบัติของผลคูณคาร์ทีเซียนค่ะ